ทุกคนครับเดี๋ยววันนี้เราจะพามาที่คลินิกแห่งหนึ่งครับทันสมัยและก็มีแพทย์เฉพาะทางเยอะที่สุดครบครันที่สุดในสมุทรสาครบริการดุจคลินิกระดับเอกชนครับแต่ราคาเบามากเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันครับไปครับ และนี่คือทีมแพทย์ครับโอ้ยเยอะยิ่งกว่าโรงพยาบาลบางโรงพยาบาลอีกแล้วเนี่ย นี่ไงครับคลินิกเฉพาะทางทุกสาขา มีทุกสาขาจริงๆแล้วแพทย์ทุกคนนะครับมีใบเซอร์ทุกคนนะครับรับรองได้ถึงฝีมือสุดยอด เอาไหมเนี่ยอยากได้อันไหนนี่ตุ๊กตานี้ก็ได้นะตรงนี้นะครับเป็นโซนสำหรับเด็กๆเลยใครที่พาเด็กๆมาทำฟันนะครับหรือคุณพ่อคุณแม่ที่มาทำฟันแล้วพาเด็กๆมาด้วยมาตรงนี้ได้เลยนะครับมีของเล่นสำหรับเด็กๆเพียบเลย รับรองไม่เบื่อแน่นอน นึกว่าไททานิก ไปครับเดี๋ยวเราพาไปดูข้างบนสวยเหมือนคาเฟ่เลยแล้วตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ชั้นบนนะครับเป็นยังไงครับสวยงามเหมือนคาเฟ่เลยระหว่างรออ่านหนังสือเพลินๆฟังเพลงเบาๆครับแอร์เย็นๆสะดวกสบายมากันได้เลยนะครับสวยงามทันสมัยยันในห้องน้ำอ่ะ ลูกค้าเพียบเลย ดีครับคุณลูกค้าอันนี้วันนี้คุณลูกค้ามาทำอะไรครับ
เปลี่ยนยางค่ะ
เปลี่ยนยางที่นี่เขา รับรับเปลี่ยนยางด้วยเหรอยางแบนยางอะไรรับซ่อมด้วยเหรอแฮ่หยอกหยอก นะฮะแล้วแล้วน้องผู้ชายทำอะไรครับ มาเฝ้าแฟน แล้วฉันจะอยู่เพื่ออะไรไปดีกว่า ครับวันนี้เรามีเคสทำรากฟันเทียมพอดีเลยครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าเขาทำยังไงบ้างนะครับ แล้ววันนี้มีเคสพิเศษครับทำวีเนียร์นะครับลูกค้าไม่ใช่ใครบัวนี่เอง แล้ววันนี้ก็เรียบร้อยเป็นไงบ้างฮะถูกใจไหม
ขาวสวยเลยค่ะ
บอกแล้วที่นี่มีครบเลยทุกสาขานะครับใครอยากได้บริการมาตรฐานแบบโรงพยาบาลเอกชนแต่ราคาเบาๆนะครับมาได้ที่คลินิกรวมทันตแพทย์มีทั้งสองสาขานะครับมีสาขาถนนเอกชัยนะครับแล้วก็อีกหนึ่งสาขาในซอยดับเพลิงนะครับตรงข้ามกับดับเพลิงเทศบาลนครสมุทรสาครใกล้ที่ไหนไปที่นั่นได้เลยแล้ววันนี้เราสองคนไปก่อนแล้วบ๊ายบาย